ครับก็สวัสดีครับ วันนี้มีมาอีกหนึ่งเครื่องครับ vimotov8 ครับ การชาร์จไม่เข้าเปิดไม่ติดกันนะครับนะฮะ การพื้นๆครับชาร์จไม่เข้าเปิดไม่ติดนะครับ แต่เราต้องมาเช็คนะครับว่า มันเกิดจากสาเหตุอะไรอันดับแรกคือชาร์จไม่เข้าเกิดจากสาเหตุอะไรเป็นที่แบต หรือว่าก้นชาร์จเสียแต่อันนี้ อันดับแรกเลยที่ผมส่องดูคือนี่ครับ ก้นชาร์จนี่ฮะ ให้ดูใกล้ๆ เดี๋ยวนะ สังเกตเห็นอะไรฝั่งนี้ไหมครับนี่ เหมือนขาชาร์จมันพับไปข้างครับ เนี่ยอันนี้ก้นชาร์จน่าจะเสียแล้วครับ แต่นี่ว่ามันเสียเนี่ยแล้วมันไปช็อตข้างในหรือเปล่าแล้วเรายังไม่รู้นะครับเดี๋ยวต้องขอแกะดูก่อนนะครับ แล้วก็วัดขั้วแบตดูก่อนว่าเข็มมิเตอร์มันตี2ครั้งไหมถ้าตี2ครั้งแสดงว่า มันช็อตไปในบอร์ดแล้วนะ ถ้าไม่ตีก็เปลี่ยนตูดชาร์จอย่างเดียวนะครับโอเค นะครับก็คือนี่ เปิดเครื่องเอายางด้านข้างออกแล้วก็จะมีตัวนี้อยู่เลย นี่เสียบอยู่อย่างนี้นะแล้วก็แงะออกครับแล้วก็ ขันน็อตด้านในนี่ครับ อันนี้ดูสภาพแบตแล้วยังโอเคอยู่นะครับ ขันน็อต4จุดนี้แล้วก็ ยกขึ้นมาอย่างนี้นะครับเนี่ย จะออกแล้วเจอ อันนี้บอร์ดยังใหม่อยู่นะครับ อันนี้แบตน่าจะหมดแล้วครับแต่เครื่องเปิดติด ก็แสดงว่าน่าจะเป็น ที่ก้นชาร์จนี่แหละครับก้นชาร์จเสีย เดี๋ยวเราต้องหา ที่ตรงรุ่นกันมาเปลี่ยนนะครับ แล้วปิดเครื่องก่อน โอเคปิดเครื่องนะครับ ตัวนี้เราก็ยก นะฮะก้นชาร์จตัวที่เสียออกนะครับ เนี่ย แล้วเราก็ไปหาเทียบ ตัวใหม่มานี่ได้แล้วครับนี่ เหมือนกันเละเลยครับนี่ เนี่ย โอเค ครับ แล้วก็มาทำการเปลี่ยนกันนะครับ โอเคครับทีนี้ก็วางเสร็จแล้วนะครับเนี่ย นี่นะครับหัวใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาลองเดี๋ยวใส่แบตก่อนเดี๋ยวลองชาร์จดูนะครับ ก็โอเคนะครับนี่ฮะ ชาร์จได้แล้วครับตอนนี้ ยังเปิดไม่ได้ครับแบตยังไม่มีไฟครับแบต ไฟเหลือแค่3กว่าเองครับต้องชาร์จไปสักพักหนึ่งครับ ตัวนี้ สีอุ่นๆร้อนๆครับก็คือว่าเนี่ยชาร์จทำงานแล้วครับ นี่เป็น IC กลุ่มการชาร์จครับตัวนี้ ก็เดี๋ยวลองชาร์จสักชั่วโมงครับเดี๋ยวมาลองเปิดให้ดูนะครับ เดี๋ยวลองวัดให้ดูนะครับ นี่อันนี้ตั้งมิเตอร์ที่ DC นะครับเดี๋ยวลองวัดให้ดูไฟชาร์จมาไหม นี่ครับ ไฟชาร์จ 3.7 นะครับนี่ ไฟชาร์จมาครับ 3.7 32 3.7 33 นะครับนี่ 3.7 34 โอเคชาร์จครับชาร์จงานชาร์จปกตินะครับโอเคขอประกอบ ลองชาร์จมาลองเปิดดูนะครับ ครับ ได้นะครับลองเปิดดู เนี่ยติดแล้วนะครับ ครับตอนนี้ก็เสร็จแล้วประกอบเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวมาลองชาร์จให้ดูอีกทีนะครับเนี่ย นี่ครับดูชาร์จเนี่ยแล้วก็หันด้านนี้ขึ้นเลยนะครับ นี่ รุ่นนี้จะเป็น รุ่นชาร์จแบบ ไมโครมินินะคนจะชาร์จเนี่ยต้องรู้ต้องดูก้นด้วยนะครับไม่ใช่ไทซีนะไทซีนี่หันด้านไหนก็ได้แต่ ไมโคร USB เนี่ยมันจะต้อง มีด้านหันของมัน นะ เนี่ยไปชาร์จได้ครับเดี๋ยวลอง แต่นี่มันชาร์จเต็มแล้วครับลองให้ดูเฉยๆ แล้วลองเปิดเครื่องครับ นี่ครับคุณเดี๋ยวกดพร้อมกันนี้ ปึ๊บเนี่ย ไฟติดแล้วนะครับ เนี่ยไฟกระพริบครับก็แสดงว่า เสร็จเรียบร้อยใช้ได้นะครับ ชาร์จได้เครื่องเปิดปิดได้นะครับ ก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับก้นชาร์จเสียเปลี่ยนก้นชาร์จครับเดี๋ยวปิดเครื่อง ปึ๊บเนี่ยอีกเครื่องเป็นไฟแดงโชว์แป๊บหนึ่งแล้วก็ดับไปนะครับ นี่นะครับ โอเคไฟแดงขึ้นนี่คือว่าปิด ก็ประมาณนี้ครับคลิปนี้ บลูทูธหมวกกันน็อกโมโต Vimotov8 นะครับอาการ ชาร์จไม่เข้าเปิดไปติดก็คือก้นชาร์จเสียนะครับก็ทำการเปลี่ยนนะครับ อันใช้ได้นะครับ นี่ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ